สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่อง ท่ามกลางการแข็งค่าของดัชนีดอลลาร์ โดยดัชนีดอลลาร์ปรับตัวสูงขึ้นเหนือระดับ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า จุด ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐที่ออกมาในช่วงหลัง ยังไม่ได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐ ในทางกลับกันเศรษฐกิจของของอังกฤษ ยุโรป และเอเชีย กลับได้รับผลกระทบในเชิงลบมากกว่า ซึ่งจะเห็นได้จากการแข็งค่าของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าทะลุ สามสิบแปด บาท สามสิบแปด บาทต่อดอลลาร์ขึ้นมา ส่งผลให้นักลงทุนขายทองคำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ขายออกที่ สองจุดหกเอ็ด ตัน ปัจจุบันถือครองอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบจุดแปดหก ตัน กดดันให้ราคาทองคำทำจุดสูงต่ำสุดในเมื่อวานที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก เหรียญ ด้านตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Core Durable Good Order และ Durable Good Order ออกมาต่ำกว่าที่คาด ขณะที่ ซี บี Consumer Confidence และ New Home Sale ออกมาสูงสุดกว่าที่คาด สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Goods Trade Balance และ Pending Home Sale คาดว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นเดอะกว่าเดิม ขณะที่ Prime Wholesale Interest คาดว่าจะออกมาลดลงจากเดิม สำหรับภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจไทยยังคงฟื้นตัวไม่ชัดเจน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในเชิงเทคนิคราคาทองคำยังเป็นแนวโน้มทิศทางขาลง ขณะที่ค่าเงินบาทเป็นแนวโน้มทิศทางอ่อนค่า ซึ่งคาดว่าภาพรวมของตลาดทองคำตลาดทองไทยยังอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวในลักษณะ sideway down ขณะที่ทองคำตลาดโลกเป็นลักษณะ downside จากแรงเทขาย โดยเฉพาะจากกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ รวมถึงตลาดที่มีอุปสงค์ที่เบาบางลง วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ เช่นเดียวกับ Gold Online Future คาดว่าสำหรับ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ และแนวต้านที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ